สนุกสนานค่ะ นอกจากนี้แล้วในตอนเช้ายังมีตักบาตรข้าวเหนียวเป็นวัฒนธรรมประจำถิ่นที่คงสืบทอดกันมาทุกเช้า นักท่องเที่ยวสามารถร่วมตักบาตรพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตไปตามถนนของเมือง และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปอีกมากมาย เช่น แก่งคุดคู แก่งคุดคูเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นแม่น้ำโขงและดูเขาฝั่งลาวได้อย่างชัดเจน ที่นี่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนริมแม่น้ำและการลิ้มลองเมนูปลาสดๆ และชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม และยังมีภูทอกหรือทะเลหมอกที่เป็นจุดชมวิวขึ้นชื่อของเชียงคาน นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปชมวิวและชมพระอาทิตย์ตกดินได้ และดูหมอกที่ยอดเขาเป็นภาพที่สวยงามและผ่อนคลายมาก และยังมีวัดที่เก่าแก่อย่างวัดศรีคนเมืองที่คู่เมืองเชียงคาน ที่มีสถาปกรรมแบบล้านช้าง ภายในพระพุทธรูปเก่าแก่และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม และยังบอกเรื่องราวต่างๆทางพุทธศาสนา และยังมีชายหาดเล็กๆที่น่าไปนั่ง ชื่อชายหาดนางคอย ริมแม่น้ำโขงที่เกิดขึ้นในเฉพาะช่วงฤดูแล้ง เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการผ่อนคลาย ถ่ายรูป และนั่งชิลๆ และเล่นน้ำ และยังมีสกายวอล์คเชียงคาน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงคาน ตั้งอยู่บนวัดพระพุทธบาทภูควายเงิน เป็นการเดินกระจกใสที่สามารถชมวิวแม่น้ำโขงและธรรมชาติรอบๆได้แบบ 360 องศา และขอจบการพูดเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่คิดจะไปเที่ยวเชียงคาน ขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกค่ะ ไปถนนคนเดินหาของกินอร่อยๆกินกันด้วยนะคะ ขอบคุณ